อีการะยะเจ็ดสิบเมตรครับ มาจ้องจะกินลูกไก่ครับ โดนครับ ดังตับเลยครับ โอเคครับ ร่วง นี่ครับ บินออกมาจาก ต้นที่เกาะประมาณห้าสิบเมตรครับ